สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี เปียกโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เรามาเจอกันที่สถานีพลังงานทดแทนที่เขื่องในนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณพี่
สวัสดีครับ
ชายธีระไพฑูรย์ขาวดอกไม้นะครับ นายห้อยเลี้ยงแกะนะครับ ไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะนะครับ ผู้ใหญ่เลี้ยงแกะ ตัวนี้ก็คือสถานีพลังงานของเราเพิ่งสร้างเสร็จวันนี้นะครับ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะครับ วันนี้
สดๆเลย
ตรงนี้เราจะมีการ แบ่งปันให้ความรู้นะครับ วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับใช่ไหมครับ
ครับผม
วันที่ยี่สิบห้ากับยี่
ฟรี
อ่าไม่มีหมอลำซิ่งนะครับไม่มีหมอลำซิ่งอ่าเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับที่นี่ก็คือฟาร์มแกะนะครับ เอ่อฟาร์มแพะฟาร์มแกะ ที่อุบลราชธานีนะครับ ตรงนี้ก็คือสถานีพลังงานทดแทนทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ยี่สิบแปดแผงนะครับ
ตรงนู้นก็มีครับ
ตรงข้างบนนู่นก็มีอีกสี่แผงตรงนู่นก็มีอีก
อีกยี่สิบสี่แถว
เยอะแยะไปหมดเลยเครื่อง test เรามีทุกอย่างนะครับมีเครื่องบดเครื่องปั่นเครื่องย่อยเครื่องสับ ตอนนี้ อีกสถานีหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับผมที่เรามาเที่ยวก่อนนะครับ มีสัตว์เลี้ยง ทั้งสวยงามทั้ง เป็น
ธุรกิจ
ธุรกิจนะครับที่นี่ ฟาร์มแกะโอ้โหทำได้สวยงามอลังการมากอลองช่องเลย
พอดีเราจะลอกแบบมาจากวัดธรรมกาย
เอาวัดธรรมกาย <laughs> อ่าเดี๋ยวเราพูดถึงคอนเซปต์วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี้นะครับเรียนเชิญ ท่านที่สนใจนะครับ
ครับผม
เข้ามา เรียนรู้ด้วยกันเราจะเน้น
วันที่ยี่สิบห้านี่จะเป็น อ่าระบบโซลาร์เซลล์ที่ใช้ในบ้านนะครับ จะใช้พวกแสงสว่าง อ่าระบบ on grid off grid
อ่าทีวีพัดลมตู้เย็น
ที่ใช้ ถูกครับ ก็คือใช้ในบ้าน เน้นใช้ในบ้าน
ใช้ในนาได้ไหม
อ่าก็ใครจะไปประยุกต์ก็ได้
อ๋อครับผม
โซลาร์เซลล์นอนนา
ส่วนมากผมได้ยินเขาถามหาแต่ชุดนอนนานอนนากันแล้วคุณไปนอนนาเนี่ยไปนอนจริงหรือเปล่า
นอนนาผมเคยทำให้เนาะนอนนาก็จะเอาแอร์ด้วย
เออ
<laughs> มันเป็นไปได้ยากครับ
ถ้าถ้าจะนอนนาติดแอร์ก็ก็มานอนบ้านดีกว่าเนาะ
ครับผม แล้วก็วันที่ยี่สิบหกก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องจักรทางการเกษตร
ครับ
มีระบบสูบน้ำนะครับ อ่ามีให้ลองเยอะเลย ใครที่จะมาเพราะว่าผม คือตอบคำถามมาเยอะแล้ว แต่ละคนสเปคยังไงนะครับ มาดูกันวันที่ยี่สิบหก
คืออย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ว่าความพอดีของแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่
เนี่ยเราก็จะมีชุดเล็กชุดน้อยชุดย่อยชุดยิบอ่าอยู่บนนี้โอ้เยอะแยะไปหมดเลย พลังงานทดแทนเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับไฟสีแดงๆแวบแวบแวบไม่ใช่กระสือนะครับอันนั้นเป็น แอล อี ดี อ่าโซล่าเซลล์นะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยพอแสงสว่างหมดนะครับ แสงแสงจากดวงอาทิตย์หมดปุ๊บ
โอ้ตะวันตกอยู่ตรงนู้นครับ
ก็จะติดนะครับ อันนี้อีกหนึ่งสถานีตรงนู้นอีกหนึ่งสถานีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำอ่าพิธีเขาขุดไว้เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยครับผมสามแสนห้าครับบ่อนี้
ครับ
อ่านะครับเรามีแกะมีแพะ ตรงนี้เขาเขาเรียกแพะเอ้ยแกะ
ขึ้น ขึ้นนอนขึ้นนอนไปแล้วเหลือไม่กี่ตัว
นอนไปแล้วเนาะเมื่อวานเมื่อวานก่อนผมก็เพิ่งไปคุยกับฟาร์มที่อุดรมา
อ๋ออันนั้นฟาร์มพี่ชายเลยครับ
อ๋อของพี่ชายเนาะ
พี่พี่ฮักแพง
ตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งสถานีนะครับชุดนี้ สูบน้ำลงนา นี่มีนกนกไก่เขาเรียกอะไรนะ
ไก่ตอก
ไก่ต๊อก
เอาแล้วมันมาวางไว้อย่างเงี้ยนะ
นี่นะครับอีกหนึ่งสถานีตรงนี้ที่เราเคยมาไลฟ์สดกันเที่ยวก่อนเนาะ
อืมตัวนี้ใช้งานจริงเลย
ตอนนี้ ตอนนี้เราใช้งานจริงอยู่นะครับกับหอยโข่ง
อ่ามีตัวสามนิ้วก็มีนี่
นี่นะครับเยอะแยะไปหมดเลย
เดี๋ยวเรา จะทำท่อพญานาคให้ดูด้วย
นี่นะครับสถานี อ่าอีกชุดหนึ่งอยู่ตรงนี้มีแปลงนามีสวน มีสัตว์เลี้ยง มีครบนะครับที่นี่ วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจเข้ามาลงทะเบียนได้ที่อ่า Facebook
แจ้งมาเลยครับไม่ได้อ่าไม่ได้เป็นทางการใครมาก็
อืม
เราจะมีเนื้อแพะเนื้อแกะให้ชิมด้วย
อ่าเราจะเชือดกันสดๆเลยใช่ไหมครับ
นะครับ ไม่
<laughs>
<laughs> สั่งมาครับผมไม่กล้าเชือด
อ๋อพี่เป็นคนใจบุญนะครับพี่ไม่เห็นเห็นเลือดไม่ได้เนาะ แต่ได้ข่าวว่าวันนี้มีกวางด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมเดี๋ยวเราไปชิมเนื้อกวางกันนะ
โอ้โห
กวางว่ายน้ำกวางว่างกวางว่ายน้ำไม่เป็น
วันนี้ วันนี้ผมมาอ่าเที่ยวก่อนอ่าณเดชน์ณเดชน์
ตาย
ณเดชน์ก็ <laughs> ณเดชน์ก็คือควายนะครับ ที่ว่าตอนนี้แกตามหาอ่าควายอีกตัวหนึ่งตัวผู้เพื่อที่จะมาเลี้ยงคู่กับยาย่า ซึ่งณเดชน์นี่อร่อยมากนะครับ
ว่าบ้า
<laughs> ขอเอาไป ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับวันนั้นแกก็แกก็ไม่ได้บอกผมว่ามันคือณเดชน์เนาะแกก็บอกว่ามีมีเนื้อเนื้อควายก็เอามาแบ่งกันเอาไปทอดก็อร่อยอยู่นะ <laughs> ณเดชน์นะครับมาบอกผมทีหลังว่าณเดชน์ วันนี้ลงรถมาเขาบอกว่าวันนี้มีกวางเอ้าวันนั้นเพิ่งเอามา
ลาล่าครับลาล่าตาย
ลาล่าตายอ๋อ
ครับจมน้ำตาย <laughs> ลาล่ากับลูลู
กวาง กวางได้บอกว่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำไง
อ่ามันลึกเกิน น้ำลึกเกินนะครับ
เออ เอาเป็นว่า
ตรงตรงนี้นี่
กี่เมตรเนี่ย
สามเมตรแล้วนะ
เราสูบลงหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าฝนตก
อ่าสูบด้วยสูบสูบด้วยฝนน้อยมากไม่เยอะไม่พอ
อืม
ก็เลยต้องสูบบาดาลลงไป
โอ้แต่น้ำก็ขึ้นมาเยอะแล้วจากที่แก ไลฟ์สดให้ดูเที่ยวก่อน
ประมาณสองเมตรสองเมตรกว่า
เดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจในด้านพลังงาน งานนี้ฟรีนะครับฟรี
ฟรีใครมาไกล
ใครอยากได้ความรู้
ใครมาไกลก็มีรีสอร์ทใกล้ๆครับ
แต่แต่แต่ว่าจ่ายตังค์เอง
ใช่ครับ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> งานนี้เรามีความรู้ให้เยอะแยะนะครับแล้วแต่ท่านจะเอาอะไรมาใส่เอาให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม
เป็นเป็นแบบที่ใช้งานจริงนะครับ
เราจะเน้นใช้งานจริงนะครับ
วิชาการนิดเดียว
ก็ก็มีบ้างนะครับวิชาการ
<laughs> วิชาการนิดเดียว
มีมีมีบ้างมีบ้างสักนิดหนึ่ง
แต่เราเน้นไว้ใช้งานจริง
เราจะจับ ไฟไฮโวลต์มาสองเส้นเลยแล้วก็ให้จับดูเลยนะครับทีละคนเลย ดูว่ามันแรงแค่ไหนนะครับอันดับแรกก็จะให้พิธีเป็นคนจับดูก่อน
มันช็อตไม่ไกลครับมันช็อตไม่ไกลอย่างถ้าเราเอามือจับนะครับถ้าโดนนิ้วก้อยกับนิ้วโป้งเนี่ยมันก็จะช็อตแค่นี้ครับ
อ่าจริงเปล่า
จริงครับ <laughs> จริงครับเพราะว่ามันมันปลายสายเคยจิ้มหน้าอกผมแล้ว <laughs> ตอนเรายกแผง
โอเค
มันช็อตตรงนี้แค่นั้น <laughs> แต่แรงมาก
มันก็อยู่แค่นี้ใช่ไหม แทบแบบว่าเนื้อตรงนี้หยุดหยุดหยุดการทำงานเลยใช่ไหม
อ่ากระตุกครับกระตุก ถ้า
เอาละ
ถ้า สะบัดทันไม่เป็นไร
ถ้าไม่ทันก็เหมือนลวดเชื่อมนี่แหละครับผมจี้ <laughs> เอานะครับผมสำหรับท่านที่ ได้รับฟังข่าวดีแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้สมาชิกเราด้วยนะครับ
รับไม่อั้นครับ
รับไม่อั้นนะครับเรามีสถานที่โอ้โห น้องๆวัดธรรมกายเลยนะครับแกบอกดูจากโครงสร้างนะครับ มีเนื้อเนื้อแกะให้ชิมด้วยนะครับ
เนื้อแกะเนื้อแพะ
เนื้อแกะเนื้อแพะเนื้อกวาง
แล้วก็ใกล้ๆวันเราจะมาดูว่าจะมีอะไรตาย
<laughs> แต่ว่าผมมาทีไรนี่มี เสียชีวิตเรื่อยนะครับน่าเห็นไหมเราก็มาเที่ยวนี้ติดแล้วไฟติดแล้วนะครับ เป็นระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม อีสองตัวนี่มันร้องเสียงดังยังเลยเนี่ย สงสัย สงสัยอายุสั้นแน่เองเนี่ย อ้าวฮัลโหล ฮัลโหล Your name Hello your name ห่านนะครับ <laughs> อาจารย์พีอาจารย์พีบอกว่า สองอ้วนคืนนี้แพะย่างอ้วนอีกว่างั้น ไม่เหลือครับวันนี้มีกวางครับอาจารย์ครับ อ่าพี่หลังนะครับอยากจะมา ที่สงสัยไม่ได้มาเอาความรู้หรอกอยากจะมากินชิมเนื้อแพะเนื้อแกะเนื้อกวางก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ
ได้ครับได้ได้ มาเป็นใครที่มีความรู้ก็มาช่วยช่วยกันได้
อ่ามาช่วยๆแบ่งปันความรู้นะครับ แผงยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวรอฝนน่าจะมาเลย
มาหรือเปล่าไม่รู้
กำลังครึ้ม
เดี๋ยวเราจะพาไปดู ขุมพลังที่เรา จะเอามาจับฉลากเนาะ
เอางั้นเลยเหรอ
อ่าเราจะเอามาแจกเลยนะครับในงาน
ค่าค่าวิทยากรยังไม่รู้เลยว่าจะได้เท่าไหร่
วิทยากรไม่ไม่ได้ซีเรียสนะครับผม วันนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับสำหรับท่านที่สนใจ เราจะมี ที่ผมถ่ายรูปให้ดูตอน อยู่ในท้ายรถเนี่ย ผมไม่ได้เก็บได้นะครับนี่ผมไปซื้อมานะครับ
กี่ตัวทั้งหมดเนี่ย
ประมาณ เกือบเกือบเจ็ดสิบแปดสิบ
เดี๋ยวเราจะแจกกันยี่สิบตัวครับ
เราจะแจกในราคาทุนนะครับโอเค นี่นะครับเป็นปั๊ม
อยากระวังมันชนนะ
เป็นมอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์ single phase นะครับหนึ่งแรงหนึ่งแรงครึ่งสองแรง
ยาย่าพาเพื่อนมากินอาหารมา
อันนี้ เหมือนสวนสัตว์เลยนะครับเหมือนซาฟารีนี่นี่เป็นกวางนะครับเป็นกวาง
มา มามาเข้าคอกเร็ว
ไหนไหนไหนเย็นนี้ตัวไหน
มามามา นะ
เย็นนี้ตัวไหน
มันอยู่ในตู้แล้ว
อ้าวฮัลโหล your name
เร็วเร็ว ยาย่าอยู่นู่นอ่ะเห็นไหมน่ะ
เออมีกวางด้วยมีกวางด้วย
กระสอบอาหาร
ไหนยาย่า
มันพากวางมาขโมยอาหารเนี่ย
โอ้โหเดินตามต้อยๆเลยดูดิ
ไปกินอาหาร
โอ้โหยาย่าอยู่นี่เองโอ้โห
ไปไปเลยไป หรือกระสอบเละหมดไป
อันนี้คือยาย่านะครับนี่คือยาย่านะครับ ยาย่าฮัลโหล what's your name นะไปแล้วยาย่าไปทางโน้นไปทางโน้น ไปไปไป ไป เข้าคอก ไปไป เอาไปไม่ได้อีกติด
ติดรถ
ติดรถ
จะเอาไว้ไม่รถ
ข้ามไม่เป็นอีก <laughs> ยาย่า ยาย่ากลัวรถ ไปข้ามไปมุดไป ไปแล้วนะครับยาย่ากับกวางสองตัว เขาเป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับเมื่อวันก่อนยังเห็นไล่กันอยู่เลย
ยาย่าเป็นสิงโต
ยาย่าเป็นสิงโต ไปยาย่าไป ไปกินอาหารไป ไปไปไป นี่นะนี่นะครับอีกชุดหนึ่งนะครับโอ้โหเต็มไปหมดเลย สถานีพลังงาน โอ้มีแต่คนอยากกิน อยากกิน ก็เชิญเลยนะครับวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับเฮียหลัง ตัวนี้ เราเอาให้ชมก่อนเป็นน้ำจิ้มนะครับ เราจะพา เอามอเตอร์พวกนี้มาทำงานนะครับว่าทำงานอย่างไรบ้าง ก็จะมีหนึ่งแรง แรงครึ่งสองแรงนะครับ เอ ซี มอเตอร์ ดี ซี brushless อ่าไม่ brushless อยู่นี่นะครับของจูปิเตอร์ก็มีนะครับผมจูปิเตอร์ เราจะ แบ่งปันให้ความรู้กันแบบสดๆนะครับ ไม่มีสคริปต์นะครับผม สำหรับท่านที่สนใจก็เชิญ เข้ามาร่วม เรียนรู้หรือท่านไหนที่ มีความรู้ความสามารถก็ มาช่วยกันแบ่งปันความรู้ให้กับสมาชิกพี่น้องที่สนใจนะครับ สำหรับ ผม ก็จะ มาเล่า ถึงประสบประสบการณ์นะครับแล้วก็การเลือกใช้ปั๊มน้ำว่าเราควรจะใช้แบบไหนให้เหมาะสมกับ งาน ใช้อย่างไร ให้คุ้มค่าคุ้มทุน นะครับเพราะความ ความพอดี ความ เหมาะสมของแต่ละท่าน บางท่านอาจจะมีที่แค่หนึ่งงานสองงานก็ก็ก็ทำได้ ในระดับที่ไม่ต้องลงทุนสูงถ้าใครมีพื้นที่เยอะ เป็นสิบยี่สิบ เป็นร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปสำหรับปริมาณความต้องการการใช้งานนะครับเช่น สวนทุเรียนที่ผมไปทำมาเมื่อกี้นะครับผมก็ ร้อยแผ่นได้นะครับผมตอนนี้ก็รดน้ำทุเรียนสบายใจแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจอยากจะเข้ามาศึกษา โทรเข้ามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า สี่ ศูนย์ นะครับความรู้มีให้ฟรีๆรีบมาเอาไปไว้ใช้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย